ฮัลโหลกลับมากับเรากันอีกแล้วนะคะในช่อง ZEPETO พิงกี้ Channel วันนี้เราก็อยู่ในช่วงพายูนิคอร์นเที่ยวจ้าวันนี้เราก็จะพายูนิคอร์นมาเดินเล่นแถวๆในเมืองเด้อ นี่เลยจ้า ก็คือ ยูนิคอร์นก็คือแบบ ปกติยูนิคอร์นก็อยู่แต่ในฟาร์มวันนี้เราก็พานางมาสูดอากาศเด้อจ้า นี่ นี่จ้า มีคนเข้ามาด้วยจ้า ไม่รู้ก่อนใคร เหมือนว่าเราจะฟอเขาด้วยนะ ใช่ เหมือนว่าเราก็ฟอเขาเหมือนกันนะ เพราะว่าดูจากเนี่ยจีด้าคนสวยเลย เดี๋ยวเราขอพิมพ์กัน เอาดี พิมพ์ผิดหวัดดี มีคนเข้ามาอีกแล้วจ้า ชื่อว่าคิงนะ หวังว่านางจะไม่ใช่คนที่ตามมาจ้ามาล่ะเดี๋ยวอย่างแรกเลยเราจะพายูนิคอร์นเที่ยวนะจ๊ะ พายูนิคอร์นมาเดินเล่น อุ้ยพายูนิคอร์นมากินไก่ อุ้ยช็อตนี้ต้องถ่ายจ้า เอ้ยกดผิด บันทึกเสร็จแล้วไป นี่ไงก็จะมีแบบพวก พงธง ท่าในทริปพายูนิคอร์นเที่ยว จะไปพายูนิคอร์นเที่ยวกันต่อ เราจะพายูนิคอร์นไปขึ้นเรือนะจ๊ะ เรือจ้าก่อนที่เรือมันจะไปจ้า จ้า อุ๊ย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  เข้ามาในเรือแล้วนะ ก็คือมาเราจะมารีวิวเรือกันนะจ๊ะ เรือก็จะเป็นเรือแท็กซี่เนาะพาน่าจะพาเราไปส่งที่ไหนอะ ก็จะมีเป็นแบบนอน ก็จะมีเป็นท่านอนท่านอนท่านอน ก็จะมีที่นั่งของกัปตันเรือ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมันจะโคลงเคลงนิดนึงนะ มีที่นั่งอยู่ ตรงนี้ก็มีท่าให้นั่งด้วย เป็นท่าคุยเด้อ แล้วก็ตรงนี้ก็มีท่าให้นั่งด้วยเหมือนกันนะจ๊ะ ตรงนี้ก็เป็นท่าคุย เป็นไงล่ะ เดี๋ยวเรารอ เขาส่งถึงที่แป๊บนึงนะจ๊ะ เป็นไงเป็นไงเป็นไง เดี๋ยวเราก็จะพายูนิคอร์นไปกินรามยอนด้วยแม่ก็จะจามยอนนะคะ ไปค่ะ โอเค หลังจากที่เราขึ้นเรือชมวิวเสร็จ เราก็จะพายูนิคอร์นไปกิน ข้าวนะจ๊ะเดี๋ยวก่อนอื่นเราก็จะเข้าเซเว่นก่อน นี่ มีขนมมากมายให้กินเลยมีอะไรบ้าง มีน้ำโค้กเป๊ปซี่ มีลามายอนมีจามจางยอนนะจ๊ะมีมาม่าเกาหลี แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรนะเขาเรียกนั่นแหละ ในเวลาออกจากเซเว่นแล้วจ้าเอ้ย ใช่สิ ตรงนี้ก็จะเป็นขนมกรุบกริบมากมายมากมายไก่กอง เดี๋ยวเราจะพาไปกินก็คือทุกคนแมปเนี้ยเป็นแมปของอิจีเหมือนกันนะคะ ปะจ้า ตรงนี้ก็เป็นท่าคุยป่ะ เป็นท่านั่งดูแชรยอง เป็นท่าดูแชรยองอันเนี้ย แชรยองกำลังกินอยู่เจอ แล้วก็เป็นท่าคุยจ้าจ้า ชอบแบบนี้นะ อย่างแรกเลยเราจะพานางมาขึ้นไอ้นี่กัน ซึ่งยังไงกดตรงนี้เช่า นี่จ้า เราก็ต้องบังคับมันเองซึ่งมันบังคับยากมาก นี่จ้า ไป เราจะพาทุกคนไปดูตรงนี้กันไปจ้า ตรงนี้ก็คือไปไม่ได้แล้วจ้าจุดสิ้นสุดของมัน อุ๊ยเลี้ยวยากนะไปจ้าไปกลับที่เดิมต่อ เราจะอยู่ตรงนี้เอาไม่อยากขึ้นแล้ว กดออกจากเรือโดนัทแล้วก็อุ๊ยอยู่กับพี่ไม่ต้องกลัวนะจ้ายูนิคอร์นพี่จะปกป้องเธอเองนะจ๊ะ ก็จะมีร้านขายน้ำขายขนมขายผลไม้เยอะแยะมากมายไก่กองก็มีแบบ มีถุงช้อปปิ้ง มีถุงช้อปปิ้งมี ดอกไม้ตั้งไว้ประตูนะตั้งไว้หน้าประตูแล้วก็มีเป็นแบบดาบของเล่น นี่มีถุงช้อปปิ้งนะจ๊ะ แล้วก็มีแบบเฮ้ยที่กลางตรงกลางเต็นท์ก็มี คืออยู่ที่เนี่ย ได้กินหลายอย่างเลยมีทั้งกินไก่ แล้วก็มีกินไก่ แล้วก็มีแบบกินบาร์บีคิว แล้วก็ข้างในก็แบบอุ๊ยคือดีแก คือแบบนี้เขาสร้างมาก็คือดีมาก มีจุดกลางตรงกลางเต็นท์มีที่นอนเปลนอนมา มีเปลนอนก็ดีจ้า ยูนิคอร์นยูนิคอร์นอยากไปไหน ผมอยากไปเต้นครับ เดี๋ยวพี่กี้จะพายูนิคอร์นไปเต้นนะจ๊ะ พี่กี้จะพายูนิคอร์นไปเต้นเอง ไปจ้า ก็จะมีแบบ นั่งตรงนี้ นั่งก็แบบนั่ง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 นี่ก็คือในชั้นหนึ่งเนาะ นั่งแบบนี้ก็มี ไปจ้ะ เราไปดูตรงนั้นกัน ตรงนี้ก็จะเป็นลานสเก็ตบอร์ด เจอมีใครมาอีก อุ๊ยเราขอติดตามเขาได้ไหม ติดตาม follow จ้า follow แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเป็นแบบ เป็นเวทียูนิคอร์นอยากทำอะไรต่อ ยูนิคอร์นอยากเต้นครับ มาเดี๋ยวเราจะเต้นนะจ๊ะ We are the love up love seeker นะจ๊ะ เราเต้นให้ยูนิคอร์นแล้วนะยูนิคอร์นก็เต้นด้วย แล้วก็อันนี้เป็น อะไรก็ไม่รู้แหละแล้วก็มีอันนี้ ไปจะเต้นหยุดเพียงเท่านี้เราจะพายูนิคอร์นเล่นสเก็ตต่อเด้อเรามีสเก็ตเราพาสเก็ตมาด้วยนะ นี่สเก็ตของเรา ไปจ้าพายูนิคอร์นเล่นสเก็ตอุ๊ยเล่นยากเหมือนกันนะเนี่ยต้องขึ้นไปอุ้ยตกตกตกขึ้นไปสิขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นละ ชึบ นี่จ้า ชึบ ชึบ อึบชึบ เล่นสเก็ตเบื่อแล้วจ้า ยูนิคอร์นอยากไปทำอะไรต่อ ผมอยากนั่งพักครับยูนิคอร์นอยากนั่งพักเดี๋ยวเราก็จะให้ยูนิคอร์นนั่งพักนะ ก็จะเป็นอย่างนี้เลยเป็นไงเป็นไง โอเคนะคะทุกคนสำหรับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายแล้วถ้าอยากให้เราทำอะไรอีกก็เมนบอกมานะคะบ๊ายบายค่ะ